สวัสดีค่ะคุณผู้ชมวันนี้เรามาดูหอยขมกันนะคะ ช่วงนี้หอยขมของแม่ไหม น้ำใสสะอาดสดชื่นมากๆเลยค่ะ ตอนนี้นะคะแม่ไหมก็หมดปัญหา เรื่องหอยเน่าแล้วนะคะแต่ว่าในทุกๆวันน่ะเราก็ยังมาดูอยู่แล้วก็เขาก็จะมีหอยที่เอ่อเน่าแล้วก็ลอยขึ้นมาอยู่นะคะโดยเฉพาะในอ่างที่แม่ไหมเพิ่งจะเปลี่ยนน้ำ ให้นะคะก็ยังยังมีอยู่แต่ก็ไม่มากค่ะถือว่ายังไม่เป็นปัญหานะคะเป็น มีแค่วันละตัวสองตัวเนี่ยถือว่ายังปกติอยู่นะคะ แล้วเราเองก็ต้องสังเกตน้ำด้วยถ้าน้ำยังใสอยู่เนี่ยก็ไม่มีปัญหาอะไรแต่ว่าถ้าน้ำเริ่มมีคราบไขมันลอยเมื่อไหร่นะคะนั่นแหละค่ะแสดงว่าอาจจะมีนะคะหอยตายจำนวนมากอยู่ใต้ก้นอ่างก้นกระมังที่เราเลี้ยงไว้นะคะ วันนี้แม่ไหมจะมาให้อาหารอีกหนึ่งชนิดที่แม่ไหมเห็นว่ามีประโยชน์มากๆ คือแม่ไหมได้ลองเอาให้หอยโข่งหอยเชอรี่กินดูนะคะแล้วเขาชอบมากๆเลยค่ะนี่นะคะคือเปลือกกล้วยค่ะเปลือกกล้วยสุกนะคะแม่ไหมเอาตากแดดไว้คือหลังจากที่เราเอากล้วยสุกไปตากแห้งไปทำอะไรอย่างนี้นะคะเหลือเปลือกค่ะก็เลยไม่ทิ้งเอาตากแห้งเก็บไว้นะคะนี่ก็สุกประมาณนี้นะคะหรือว่าเออสุกพอเหลืองๆอย่างเงี้ยก็ใช้ได้ค่ะ กล้วยสุกงอมก็สามารถนำมาตากแห้งได้นะคะแล้วเก็บเอาไว้มีประโยชน์ทั้งต่อพืชแล้วก็ต่อสัตว์เลี้ยงเลยค่ะนี่นะคะแม่ไหมลองเอาให้เขากินดูเห็นไหมคะอยู่ใต้อ่างปูนนะคะเนี่ยอันนี้แม่ไหมเลี้ยงในอ่างปูนเขากำลังกินอยู่เลยค่ะแต่ว่าไม่ได้ให้ปริมาณที่เยอะมากนะคะเพราะว่า หอยขมบางตัวเขาก็ไม่ได้มากินก็จะมีบางตัวที่มากินเพราะฉะนั้น ในการเลี้ยงในอ่างปูเลี้ยงในกระมังสถานที่แคบนะคะให้แต่พอดีนะคะให้เล็กๆน้อยๆก่อนเพราะว่าเราก็จะต้องดูด้วยว่าน้ำของเราเนี่ยจะเน่าเสียเร็วหรือเปล่าแต่แม่ไหมก็ได้ทดลองแล้วนะคะกับ หอยเชอรี่นะคะ อันนี้ก็เพิ่งเอามาให้ให้เขาลองกินดูแต่ว่าน้ำก็ยังใสอยู่นะคะเพราะว่าแม่ไหมไม่ได้ให้ไปเยอะ ก็ให้แค่แค่นี้ละค่ะเราก็ทดลองดูว่าเขาจะชอบกินหรือเปล่า ถ้าเป็นเปลือกกล้วยสุกเลยแล้วไม่ได้มาตากแห้งเนี่ยเขาก็กินนะคะแต่ว่าน้ำน่ะจะเสียเร็วอย่างแน่นอนแม่ไหมก็เลยเอาไปตากแห้งก่อนแล้วก็ที่แรกอะตั้งใจว่าจะเอาไปให้กับต้นพืชแต่ยังไม่ได้ไปให้เลยลองมาให้ หอยที่ที่เลี้ยงไว้น่ะลองกินดูปรากฏว่าเขาชอบนะคะ เขาชอบกินทีนี้แม่ไหมก็คงจะไม่ได้เอาไปใส่ต้นพืชแล้ว ก็จะได้เอาตากแห้งแล้วก็เอาเก็บไว้นะคะ ให้หอยขม หอยโข่ง หอยเชอรี่ที่แม่ไหมเลี้ยงไว้ได้กิน ได้เป็นอาหารว่าง เพราะว่าในเปลือกกล้วยเนี่ยก็มีประโยชน์มากๆเลยนะคะ มีเส้นใยด้วย แล้วก็เปลือกเขาก็ยังมีรสชาติที่หวาน ถูกปากเขาด้วยอย่างแน่นอน แม่ไหมคิดว่าเขาคงไม่ทำให้น้ำเสีย ได้ง่ายนะคะ เพราะว่าไม่เหมือนกับผักสดที่แม่ไหมทดลองให้ ผักสดเนี่ยไม่เกินห้าวันคือน้ำเน่าเร็วแน่นอนค่ะ แต่ว่าหอยขมเนี่ยเขาก็ชอบที่จะกินตะไคร่น้ำมากกว่านะคะ แต่ว่าอันนี้คือเราให้เป็นอาหารทางเลือกของเขา ให้เขาได้กินเหมือนกินผักกินผลไม้บ้างนะคะ แต่ว่าอยู่ในรูปที่ตากแห้งนะคะ เรายังสามารถเอาเก็บไว้ได้นานอีกด้วยค่ะ มีประโยชน์มากมายเลยนะคะ เปลือกกล้วยเนี่ย อย่าทิ้งนะคะ นี่แม่ไหมก็มาดูอีกอ่างหนึ่งอันนี้เป็นอ่างอ่าที่มีดินนะคะ ดูสิคะนายเห็นนอนอยู่อย่างนี้ตั้งนานแล้ว ที่แท้นะคะก็คือเน่าค่ะ กดฝาลงนะคะ แล้วเขาก็แบบเอ่อยุบลงไปแม่ไหมเอาทิ้งแล้วนะคะ ตัวโน้นก็ลอยนะคะ ตัวนี้ก็น่าจะเน่า วันนี้ก็เจอสองตัวนี้แหละค่ะ ต่อไปนี้อย่าทิ้งเปลือกกล้วยนะคะ มีประโยชน์มากๆเลย ลองเอามาตากแห้งเก็บไว้นะคะ มีประโยชน์ทั้งต่อพืชและสัตว์ ขอบคุณที่ติดตามชมคลิปของแม่ไหม ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้แม่ไหมด้วยค่ะ สวัสดีค่ะ